คนเราชอบบอกค้นหาตัวตนให้เจอ ผมเพิ่งดูหนังพระเอกหนังบอกว่าเกิดมาก็มีตัวตนแล้ว เราต้องสร้างตัวตนต่างหาก
ดีใจเพราะว่าเราส่งเสือไทยไปสู่ระดับโลกได้
ระดับโลก
เหมือนฝันนะพี่ เหมือนเทพนิยาย
ชาลิวเฮียงเนี้ย ไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไอ้นู่นนิดเอาไอ้นี่หน่อยมาผสมกัน ผมเป็นแบบชาลิวเฮียงอะสายตาปุ๋ยสบตากับแววตาของเจ้าป่า เปลือกตาปิดลงแล้ว พักกายพักใจแล้ว เต็มที่กับแซยิด สวัสดีครับ ผมมาโนช พุฒตาล นิเทศศาสตร์รหัส 1950364 ครับ
สวัสดีครับ ผมปุ๋ยปริญญา ผดุงถิ่น นิเทศรุ่น 20 รหัส 27
27อะไรครับเอาแบบเต็มๆหน่อยแบบผมยัง195นู่นนี่
2750427 <laughs> ยังใช้ได้อยู่ครับ
ปุ๋ยจะมานั่งคุยกับผมเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนิเทศศาสตร์ชีวิตป่าชีวิตการงานอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่มันจะผนวกรวมกันแล้วเหมาะกับการชอบเที่ยวป่าเหมาะกับการชอบอยู่ในป่านะครับ ทำไมปุ๋ยอะถึงเลือกเป็นนิเทศสายป่า
แรงขับจริงๆมาจากการพลิกตัวจากนักตกปลาไปเป็นนักดูนกฮะ
ครับ
คือเพื่อนรุ่น 20นี่แหละที่เป๊กมันไปดูนกมาแล้วก็บอกว่ามึงจะต้องมาดูนกต้องมาลองแล้วจะชอบอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปกับมันไม่เข้าใจเลยจะชอบไปได้ไงนกก็คือนกมีคำพูดนี้เยอะนกก็คือนก
ครับ ครับ
ดูไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เหมือนกันตอนแรกไปแก่งกระจานผมก็นกก็คือนกทริปที่2ไปดอยถนนความประทับใจคือกินเหล้าในความหนาวหนาวชิบหายเลยก็ยังไม่ติดพี่จนกระทั่งทริปที่3ผมไปฮาราบาลา
ครับ
มันมีนกตัวหนึ่งตัวดำๆแดงๆปากสีฟ้าเหลืองๆคือปากมันสองสีมันโดดอยู่บนกิ่งแล้วผมส่องไปเห็น ผมไม่รู้จักว่านกอะไร ผมมาเปิดหนังสือคู่มือดูนก Bird Guide แล้วผมพบว่ามันคือนกพญาปากกว้างท้องแดงซึ่งมัน rare ใช่เหรอ
แรหมายถึงหายาก
หายาก
ครับ
rare resident นกประจำถิ่น
เพราะเดี๋ยวคนจะนึกว่ามันไม่สุกเท่าไหร่
<laughs> การพบนกหายากด้วยตัวเองพี่มันเป็นจุดเปลี่ยนเลย มันเหมือนอะไรสักอย่างที่พี่รู้สึกว่ามันนะพี่หนุ่มวะโอ้โห
ครับ
กูได้แล้วนาทีนั้นก็คือติดนกแล้วชีวิตก็เลยเปลี่ยนเลย ผมเข้าไปเขียนเรื่องตกปลาก่อนนะแต่นี่พอมาดูนกเนี่ย ผมต้องเลือกแล้วว่าคนทำหนังสือพิมพ์ฮะเวลาหยุดน้อย ไม่เอาสองอย่างไม่ได้แล้ว
ครับ
นี่ผมโดนนกตก
ครับ
คือผมติดนกมันแบบ มันเสี้ยนมากๆเหมือนคนติดยาพี่ถึงเวลามันแบบ
ครับ
ต้องไปอ่ะแล้วก็ต้องไปทั่วประเทศเลยเพราะนกมันไม่ได้อยู่รวมกันที่เดียว แก่งกระจานเป็นรอยต่อระหว่างนกเหนือนกใต้
ครับ
มันมีภูเขาสูงมีพื้นราบมีป่าโป่งมีป่าซึ่งนกพวกนี้มันอยู่ตามอย่างนี้นะพี่มันอยู่ตาม slope คือมันแบ่งถิ่นกัน
ครับ
แก่งกระจานมันมีหลากหลายกว่ามันมีนกสัญลักษณ์ อะไรเงี้ย
แล้วปุ๋ยเรียนนิเทศมาแล้วทำไมถึงมารู้นกประจำถิ่นนกเหนือชนใต้ slope นู่น slope นี่มันน่าไปเรียนปักษีวิทยาหรือจบมาจากวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตร นี่จบนิเทศศาสตร์จุฬา
เพราะผมต้องเขียนคอลัมน์ไงฮะผมก็ต้องศึกษาจะเขียนหนังสือผมอ่านเยอะทั้ง ในไทยทั้งต่างประเทศนะฮะเราอยาก ไปให้ได้ดีในถนนก็นะดูนกคือต้องมีความเก่งระดับหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตรงนี้มันมาจากความเป็นเด็กนิเทศศาสตร์ป่ะ เรื่องจะต้องข้อมูลแม่นยำถูกต้องลึก
ผมว่าใช่
ครับ
เพราะเราเป็นนักหนังสือพิมพ์เนี่ยมันเขียนเรื่อง fake news ไม่ได้ไงแต่มันต้องมีอิงข้อมูลอ่ะ
ครับ ครับ
เราจะเสนอภาพให้คนอ่านได้เห็นในครบอ่ะพี่
ครับ
ก็เลยต้องมาศึกษาต้องมารู้ไอ้เรื่องพันนี้ในสิ่งที่มันไม่ควรจะรู้
มันก็เลยกลายเป็น ป่าผนวกกับวิชานิเทศศาสตร์
ใช่
กลายเป็น ตัวตนของคุณปริญญา ผดุงถิ่น
ครับ
เรียกว่าเป็นตัวตนปริญญา ผดุงถิ่นไหม
ก็เป็นอยู่เรื่องผมมันเป็นแนวเอกลักษณ์ด้วยผมแนวแบบดูนกเฮฮา
ครับจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ที่จะมาเสพข่าวนี้มาติดตามข้อมูลเนี้ยได้สนุก ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสไตล์การเขียนของผมซึ่งมีคนชอบในสมัยตกปลาเงี้ยเราคิดว่าดูนกเขาก็น่าจะรับได้ซึ่งก็รับได้จริงนะฮะเขารู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าอย่างนั้นนะมันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมปุ๋ยคือไอ้คำว่าตัวตนเนี่ย คนเราชอบบอกค้นหาตัวตนให้เจอ ผมเพิ่งดูหนังพระเอกหนังบอกว่าเกิดมาก็มีตัวตนแล้วเราต้องสร้างตัวตนต่างหากปุ๋ยได้สร้างตัวตนให้เป็นเด็กนิเทศสายป่าที่ทำงานด้าน สัตว์ป่านก
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
คือตอนก่อนมันก็สร้างตัวตนมันไม่ชัดนะพี่ก็คือเราอยู่ในระบบของ สื่ออะ
ครับ
เราก็ทำตามกรอบผมรู้สึกมันเป็นช่วงหลังๆมากกว่าซึ่งเรามาทำเกี่ยวกับคลิปทำเป็น มันก็จะเป็นอินฟลูในด้านสัตว์ขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้จะค่อนข้างชัดว่า จะเป็นการสร้างตัวตนแล้ว
ครับ
โดยที่แฟนคลับสมัยหนังสือก็ ไม่ได้ตามมาเท่าไหร่
ครับ
จะเป็นแฟนใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับพี่
ครับจากปลาตกปลาใช่ไหมดูนกดูนกก็นำพาปุ๋ยเข้าป่าแต่ในความเป็นนักนิเทศศาสตร์และเป็นช่างภาพก็เลยถ่ายภาพนกก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ครับแล้วต่อมาก็เลยขยายไปเป็นถ่ายสัตว์อื่นๆซึ่งอย่างสัตว์ที่สำคัญมากในระบบนิเวศของป่าคือเสือโคร่ง
ครับ
ได้ยินมาว่าปุ๋ยเป็นคนที่เป็นเจ้าของภาพถ่ายเสือโคร่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็ภาพเหล่านี้ถูกนำมาไปใช้ระดับโลก
การถ่ายเสือผมว่ามันก็คืองานอดิเรก ผมทำเพื่อความสนุกของผมอย่างนี้ว่าทำเพื่อ passion อะความมัน passion ของผมแปลว่าพี่แปลว่าอะไร
Passion fruit ผมรู้จักแต่ กระทกลก
สับปะรด
สับปะรด
passion ผมแปลผมเองว่าความหงี่อันมุ่งมั่น คือมีความหงี่แต่คุณต้องมุ่งมั่นกับความหงี่นั้น คือต้องซ้ำซ้ำเสือนี่เหมือนกันที่ผมถ่ายเนี่ย ผมมีความสุขกับอุปกรณ์ผมที่ใช้วิธีที่เรียกว่า DSLR Camera Tab ผมทำให้ภาพสวย ซึ่งภาพสวยเนี่ย
ต้องจัดแสงดิ
ใช่ครับก็คือ
จริงเหรอ นี่ผมตลกเลยนะ เห็นบอกต้องจัดแสง
จัดเป็นสตูเลยฮะ
ไปจัดในป่าเลยเหรอ
ใช่ครับ คือผมตอนถ่ายนกผมชอบถ่ายนกด้วยแฟลช3ดวง ผมไปเรียนมาแบบเวลานกเล่นน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยเป็นพื้นฐานกับเสือเนี่ย มันใช่และพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าต้องปรับปรุงเกี่ยวกับกำลังแฟลชที่ต้องปรับระยะที่แรงขึ้น
ครับ
อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ผมยังเรียนผมเพิ่งไปเรียนกับน้องปอด้วย27เขาเป็นช่างภาพสตูอ่ะเขาแนะนำผมจัดแบบ rim light เอาเสือ rim light ให้มีแบบอะไรเงี้ย คือก็จัดฮะแต่จัดให้เนียนกับธรรมชาติ โดยที่ระบบป้องกันช้างด้วย ป้องกันความชื้นได้ด้วย
ป้องกันช้างมันมาทำลาย
ครับ
ป้องกันความชื้นจากฝนตกหรือความชื้นในป่า ก็ได้ภาพที่มีคุณภาพมา
ใช่แล้วมีคนเขาเห็นความสามารถอ่ะ เขาก็ดึงไปร่วมทีมให้ช่วยหาภาพเสือดีๆให้ พวกนักวิจัยอะนะนักวิจัยเนี่ยแต่ที่ว่าเขาเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงตัวสัตว์ได้เก่งกว่าช่างภาพ แต่ภาพเขาไม่ดีไง
ครับ
แต่ช่างภาพถ้าเข้าถึงตัวสัตว์พวกนี้ก็ยาก แต่ถ้าเกิด มา collab <laughs> มันจะดีก็ถ่ายของผมไปเรื่อยๆบอกว่าปี
ช่วยกัน
67 เนี่ย มีอีเมลมาจากบก.ที่อังกฤษ คุณมาโกแรกเกตเขาส่งอีเมลถึงช่างภาพ 270 คนเนี่ย ส่งรูปเสือมาหน่อยเขาจะทำหนังสือเสือโคร่งโลก ชื่อว่า Remembering Tiger ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ มันคัดยาก ผมก็เอาด้วยสิวะ กูก็มีเสือแล้วก็ส่งไป10รูป ส่งเดือนมกราเงียบไป2เดือน ผมก็นึกว่าปิ๋วไปแล้ว พอมีนาเขาแจ้งมา <laughs> ผมผ่าน
ครับ
ความรู้สึกเหมือนสอบเอ็นติดอีกรอบเลยพี่เพราะว่า270คัดมา12คน
ครับ และใน12คนนี้ระดับโลกหมด
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงเพราะผมไปเจอเขามาแล้วงานเปิดตัวที่ลอนดอนตอนเดือนตุลาก็ไปเจอกระทบไหล่พวกเนี้ย
ครับ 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 ครับ
บางคนเป็นโคตรดังอ่ะยีนฉีกงี้ก็เฮ้ยเจอไอ้นี่วะอะไรเงี้ย
เออฮะ
<laughs> อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดีใจเพราะว่า เราส่งเสือไทยไปสู่ระดับโลกได้แล้วตัวเราก็เหมือนฝันนะพี่เหมือนเทพนิยายแต่จริงๆก่อนที่เขาจะอีเมลมาถึงผมเนี่ยมันมีพวกหนังสือ
ระดับโลก ครับ
ไอ้พวกสัตว์ป่าพวกเนี้ยติดต่อผมหลายคนนะเคยลงแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
แต่มันไม่ภูมิใจเท่านี้เพราะเนี่ยมันมีอารมณ์ของการแข่งกันเขาให้หนังสือเชิญไปงานเปิดตัวอีกดันได้ไปเปิดตัวแล้ว
ครับ
moment ที่มันเจ๋งมากคือ ผมต้องไปนั่ง ตั้งเขาตั้งโต๊ะยาวอะให้เซ็นอะ
ครับ
โหคนเยอะมากเลย แล้วก็อีกจังหวะนึงที่เขาบอกว่าให้ชาวบ้านทุกคนยืนขึ้น stand up please แล้วก็ตบมือตบนานมากอะ
ครับ ครับ
บก.ก็นำตบอะ
ครับ
แล้วพอดีน้องที่ไปด้วยผมมันถ่ายผมไว้ <laughs> ผมก็เคย
ครับ
ยืนหัวเราะแบบตบนานเกิน
ครับ
กว่าจะเงี้ยแล้วก็ สอง moment นี่คือ คุ้มแล้วที่เดินทางไป ตอนผมเป็นคอลัมนิสต์อะนะ
ครับ
เรื่องป่าผมก็เห็นแล้วเฮ้ยมาโนช พุฒตาลก็เที่ยวป่าเว้ย
ครับ
มายังไงครับพี่
เนื่องจากผมเป็นเด็กชนบท แล้วผมเป็นคนชอบหนังประเภททาซาน แล้วทาซานนี่มันแบบว่าโหนเถาวัลย์ มันอยู่ในป่ามันขี่ช้างมันมีเพื่อนเป็นลิง
จริง
มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากว่าอยากเป็นทาซานอ่ะ
จริงดิ
ครับ ก็เลยแบบนึกว่าในเมืองไทยจะมีป่าแบบในหนังทาซานไหมอยากจะเข้าป่าแบบนั้นบ้างแต่เข้าป่าครั้งแรกนั้นน่าจะเป็นปีพ.ศ. 2519 มาที่คณะนิเทศศาสตร์จัดไปเป็นแบบให้ short trip กางเต็นท์นอนที่น้ำตกกองแก้ว
อ่าฮะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลังจากนั้นก็เลยหลงไหลมันเลย
อ่า อ๋อ
และเหมือนกับปุ๋ยคือว่าเกิดจากเรื่องการดูนก
อ๋อเหรอฮะ
ครับ ครับเพราะว่าผมสนิทกับพวกกลุ่มนักดูนกเมื่อก่อนเขาเรียกชมรมดูนกกรุงเทพ
ใช่ครับแบ็ค
มีคนอย่างคุณกมลโกมลพลิน
อ่า
คุณรุ่งโรจน์จุกมงคล
อ่าฮะ
เขาชวนผมไปที่หน่วยหนองแม่นา อุทยานแห่งชาติแสลงหลวงหน่วยหนองแม่นาเพชรบูรณ์
อ๋อ ครับ
ครับแล้วครั้งแรกเนี่ยเขาเอากล้องจับภาพนกจาบคาเคราน้ำเงิน
จาบคาเขาน้ำเงิน
เราอยู่แต่ในบ้านในเมืองเราเห็นแต่แบบนกกระจอกนกกระจิบนกเอี้ยงนกกระยางนกอีกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่เคยเห็นนกที่มันสีสันแบบมีแดงมีฟ้ามีอะไรเงี้ย
โดนเลย
ครับหลังจากนั้นเพราะอีจาบคาเคราน้ำเงินเนี่ยแหละ
โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
คราวนี้ไปเจอพญาไฟใหญ่เข้าแดงๆนกก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ ป่ามันมีสีสันขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็ออกทริปกับพวกดูนกบ่อยๆ
อืม
ก็ไปกับเขาทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ครับ
แล้วเขาก็เติมความรู้เราด้วยว่า นกชนิดนี้ มันเราเห็นเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเรารู้เลยป่าแถวนั้นเป็นป่าเสื่อมโทรม
อืม
เช่นนกตะขาบทุ่งเวลาเห็นตะขาบทุ่งเนี่ยป่าแถวนั้นโดนไฟไหม้หมดแล้วเฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ตอนหลังๆนี่ไปไกลขนาดเห็นขี้นก เขาอธิบายเลยเว้ย อธิบายอย่างนั้นอย่างนี้มันเริ่มสนุกอะ
ฮะ
เห็นต้นไม้บางชนิดบอกไอ้ต้นเนี้ยเกิดไม่ได้นะถ้าไม่ถูกนกชนิดนี้กินไปก่อนแล้วก็ไปบ่มอยู่ในกระเพาะมันก่อน
อืม อ่าฮะ
ถ้าเกิดลูกมันร่วงมาดินเนี่ยไม่ขึ้น ต้องให้นกชนิดนี้กินก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปบ่มในกระเพาะมันได้ที่แล้วมันขี้ออกมา
อ๋อ
มันถึงจะขึ้นได้เราก็เลยเริ่มมองเห็นว่า ว่าโลกของเรานี่มันมีขั้นตอนมีอะไรละเอียดที่เรานึกไม่ถึงเยอะแยะเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็เลยมีเวลาว่างเป็นไม่ได้
ฮะ
มีเวลาว่างก็จะเข้าไป ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติพื้นที่ที่เป็นป่า
พี่ชอบป่า แต่ผมเห็นพี่มีเนื้อหาที่พี่เล่นดนตรีบรรยายถึงป่าเขาลำเนาไพรเงี้ยแต่ว่า ป่ามันต้องให้ ความคิดอะไรบางอย่างกับพี่
ครับมันทั้งหมดทุกอย่างเลยครับเวลาเข้าไปในป่าเนี่ยอย่างเช่นเรานั่งตรงนี้แค่ลำธารที่ไหลไม่ใช่ครับเราได้ยินเสียงแล้ว
อืม
เสียงมันไพเราะนะสำหรับเรามันกล่อมกลางเต็นท์นอนริมลำธารนะมันหลับสบาย มันไม่เป็นความรู้สึกว่าเป็นเสียงรบกวนเลยนะแล้วเราก็จะนึกต่อเอ๊ะมันมาจากไหนวะเนี่ย น้ำทำไมไหลไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเลย
อืม
ตลอดปีเนี่ยทำไมน้ำมันมีอย่างนี้ตลอดมันมาจากไหนกัน
ไม่หมดสักที
ไม่หมดสักทีมันน่าจะหมด
<laughs> มาจากไหน
มันมาจากไหน
ไหลแรงนะเยอะเออใช่
เราก็เริ่มคิดต่อไปเรื่อยเลยทั้งหาข้อมูลด้วยเรียนรู้ด้วยคนเขาเล่าให้ฟังบ้างด้วยจนมันเชื่อมโยงกัน อย่างเช่นพูดถึงเรื่องโลกของเราเลยก็ได้ เวลาผมเข้าป่าเนี่ยมันทำให้ผมตระหนักถึงเรื่องว่าโลกของเราเนี่ยมันคือการส่งต่อพลังงานให้กันและกันโลกมันถึงขับเคลื่อนมาถึงทุกวันนี้
อืม
มันเริ่มจากดวงอาทิตย์ก่อน
อืม
ดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมาใช่ไหมครับ
ส่งพลังให้โลก
ส่งความร้อนมาใช่ไหมครับต้นไม้กับใบไม้ก็สังเคราะห์แสง
ครับ
เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสง รากมันก็ดูดอาหารขึ้นมาน้ำก็ช่วยเป็นตัวสารละลายแล้วก็ผลิดอกออกลูก
ฮะ ครับ
ออกใบ
นะฮะ
มาแล้ว ลิงค่างบางชะนีก็กิน มันกินแสงอาทิตย์นั่นน่ะเพราะแสงอาทิตย์เป็นตัวต้นกำเนิดมาก่อนใช่ไหมก็ส่องมาลิงค่างบางชะนีก็กินนกก็กินนกก็ไปขี้ต่อเกิดเป็นต้นไม้อื่นเก้งกวางมากินเก้งกวางกินเสร็จปั๊บอ้าวหมาในมา
ใช่ใช่ มากินไอ้พวกนี้
อ้าวเสือโคร่งมาเสือโคร่งก็กินวัวแดงหมาในก็กินเก้งกวางไป
นะฮะ ครับ
เสร็จแล้วสัตว์เหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยู่ตลอดกาลเนี่ยมันก็ต้องตายสักวันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เสือโคร่งก็ต้องตาย
ครับ
พอตายจุลินทรีย์ทำหน้าที่แล้วเข้ามาย่อยสลาย ส่งคาร์บอนไดออกไซด์คืนกลับสู่อากาศอีก
ครับ
ต้นไม้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงอีก
ฮะ
มันวนเวียนเงี้ยขับเคลื่อนโลกเราไปด้วยกัน เราเรียกทั้งหมดได้ว่าระบบนิเวศ
<laughs> ครับเอ
ผมเอามาแต่งเป็นเพลง
อืม
ว่า อาบอารมณ์ห่มผืนป่า
ฮะ
ปล่อยเวลาเปิดเปลือยหัวใจ ดื่มดวงดาว ดื่มดวงดาวนี่ไม่ได้แบบผมทำโรแมนติกนะ
อ่าฮะ
เราดื่มแสงดาวจริงๆนะ
อืม
ดวงอาทิตย์ก็เป็นดาวชนิดหนึ่งเป็นดาวฤกษ์ไง
อ่าฮะ
ดื่มดวงดาวฟังท้องฟ้า กินแสงดารา สัมผัสหัวใจ และประเด็นสำคัญที่สุดคือเราต้องเพ่งมองเช่นมองแม่น้ำเนี่ยนะแต่มองให้ได้ยิน
ฮะ
นิ่งฟัง
อ่า
ฟังให้เห็น เนี่ยมันเป็นการพยายามรวบรวมอะไรทุกอย่างที่มันมีอยู่ในธรรมชาติและเอามาแยกแยะและเอามาเรียงร้อยใหม่เพื่อให้เห็นว่านี่ไง วัฏจักรมันคือการส่งต่อพลังงานให้กันและกัน
ฮะ
แล้วถ้าใครไปทำให้ชิ้นส่วนในองค์จรเนี่ยมันหายไประบบมันจะเริ่ม ผิดปกติ
พี่ไปเที่ยวป่าแล้วพี่ไม่กระทบงานพี่เหรอฮะเพราะพี่เป็นผู้บริหารป่าเนี่ยมันติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะเวลาเข้าที
ครับ ครับ
ทำไงพี่
ก็คือจัดเวลาครับคือเราเป็นคล้ายๆ กึ่งฟรีแลนซ์แม้ว่าเราจะมีบริษัทธุรกิจ
ฮะ
แต่ก็เราก็มีทีมงานมีพนักงานอะไรต่างๆที่แบ่งงานกันทำ
อ่าฮะ อืม
เราก็จัดเวลาให้เรามีเวลาว่างให้ได้ครับพอมีเวลาว่างเราก็จะไป
อ๋อ
ผมได้มีอยู่ช่วงหนึ่งปุ๋ย ผมมาผากล้วยไม้เนี่ยปีละ52ครั้ง
เฮ้ย
คือทุกสัปดาห์ไง พอชอบที่จะมานอนเช้ามาชอบแปรงฟันแล้วก็แบบมอง เห็น
ตรงแคมป์ผากล้วยไม้เนี่ยนะ
ผากล้วยไม้บ้างริมถนนบ้าง
เออ เออ
ครับโอ้การแปรงฟันแล้วเห็นตัวอ้นวิ่งข้ามถนนเนี่ยปุ๋ยคิดดูสิมัน
สุดยอดนะ
สุดยอดมากเลยแปรงฟันอยู่อุ้ยนกอะไรวะเนี่ย lorry bird hanging lorikeet hanging lorikeet นกเขียวๆคล้ายนกแก้วอ่ะ
นกหกเล็กปากแดง
ที่มันกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ต้นไม้แปรงฟันเพลินมากเลย
อ่าอ่า อ่าฮะอ๋อสุดยอด
ครับผมก็แบ่งเวลาอะไรแบบเนี้ยแต่เสร็จแล้วมันแบบ
อ๋อ
Win-win มากเลย สิ่งที่เรามาใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เหล่านี้มันเป็นวัตถุดิบที่เรากลับไปทำงานเลย
ทำงานต่อได้
อย่างเพลงลำธารเนี่ยมันจะมาได้ไง ถ้าเราไม่เป็นนั่งริมลำธารใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ ไงก็
เราก็ต้องมองลงไปในแม่น้ำนานเนิ่นนานอยู่ในภวังค์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราอยู่ริมแม่น้ำแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาจากในป่าอย่างเดียว
อ่าอ่า ฮะ
ในความเป็นเด็กนิเทศไง
ฮะ
มันก็เหมือนปุ๋ยต้องหาข้อมูลให้หลากหลาย
เออ
อ่านจากหนังสือ ฟังคนคุยกันดูหนัง ที่ผมพูดหลาย ๆ เรื่องเนี่ยผมจำมาจากในหนังตั้งหลายประโยคครับ อย่างประโยคที่บ๊อบดีแลนพูดในเรื่อง Completely Unknown นะที่บอกว่า เฮ้ยตัวตนเรามีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เราต้องสร้างตัวตนต่างหากไม่ต้องไปค้นหาหรอก แต่ว่าไม่ใช่แอบจำมาใช้
อ่า
เรารู้ตัวเราเป็นคนอย่างนั้น แต่เราไม่ได้ประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาพูด
อ่าฮะ
พอหนังเรื่องนี้มันประดิษฐ์ออกมา เราเออเว้ยเฮ้ย
แต่ตัวตนของพี่เนี่ยมันยังไงกันแน่ผมรู้สึกว่าพี่ความสามารถเยอะมาก
ครับ
สารพัดสาขาในด้านนิเทศศาสตร์เลยนะ
ครับ
ทำไมถึงมารวมในตัวคนเดียวได้ขนาดเนี้ย
ผมเป็นไอ้นี่คนที่ติดนิยายจีนกำลังภายในมาก
อ๋อ
อย่างลี้คิมฮวงเขาเป็นเอกทางด้านมีดสั้น
เสี่ยลีเปยตออ่า
ชนิดป่วยตอใช่ไหมครับอาฮุยเป็นเอกในเรื่องกระบี่ครับ
อาวีสงสาร
ครับ แต่ละคนจะมีแบบความสามารถในแก่อาวุธแต่ละอย่าง แต่เรื่องอื่นอย่างชาลิวเฮียงเนี้ย
อ่าฮะ
ไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไอ้นู่นนิดเอาไอ้นี่หน่อยมาผสมกัน
เออ
ผมเป็นดอกชาลิวเฮียงอะไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย
จริงดิ
เก่งอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย มันก็ดี
ฮะ
แต่อย่างผมมันไม่ถนัดแบบนั้นเพราะผมไม่เก่งอะไรแบบถึงที่สุดไงตอนเป็นเด็กอยากเป็นนักบอลก็ไม่ติด คัดทีมนึงก็ไม่ติด
อืม
อยากเป็นมือกีตาร์ไปคัดตัวอยู่กับวงเพื่อน เพื่อนมันก็ใช้แค่วิ่งไปซื้อโอเลี้ยง เราก็ไม่ได้อยู่วงเนี้ยนะอ๋อพบอย่างหนึ่ง ผมพบว่าผมมันพูดเก่ง ผมก็เลยเอาทุกอย่างที่ผมทำเป็นเนี่ย เอามาเป็นเครื่องมือในการส่งเรื่องให้ผมพูด เอากีตาร์มาเล่นหน่อยหนึ่งเพื่อจะพูดครับความสามารถในการจดจำ มาพูด จริงๆในอดีตในการเป็นคนพูดเยอะเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีครูดุตลอด อยู่ในห้องเรียนใช่ไหมเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราไม่สนใจเรียนเนี่ยโดนครูเอาชอล์กปาหัวบ้างเอาแปรงปาหัวบ้างสมัยก่อนครูโหดนะ
อ่าใช่ อ่าใช่ผมก็เคยโดนอย่างเงี้ย
เพราะเรา คุยเก่ง แต่ปัจจุบันกลายเป็นว่าคุยเก่งมันทำมาหากินได้แต่ว่ามันต้องคุยแล้วมี
ใช่
เรื่องราวเหล่านี้
มีเรื่องราว พี่บอกว่าพี่เรียนจบก็ทำรายการเที่ยงวันอาทิตย์แล้ว
ใช่ครับ
นั่นเด็ดทำไปได้ยังไงหนูว่ามันยากนะมันเป็นรายการที่แนวมากเลย
เอาทุกอย่างมารวมกันเลย
อ่า
คือผมอยากเป็นนักดนตรีอาชีพ
อ่าฮะ
ใจนะโอ้ยอยากจะเก่งอย่างแหลมมอริสันอยากจะเก่งอย่างพี่เฉลิมเกียรติอมรสิงห์วงคอเลโดสโคป
อ่า
แต่ฝีมือเราแค่ ปลายเล็บเท้านิ้วก้อยซ้ายเขา
ครับ
นะเราไปไม่ถึงแต่เรามีใจรัก
อ่า
อย่างที่สอง เราอ่านเยอะ
อ่าฮะ
เราฟังเพลงเยอะ เราพยายามรวบรวมความรู้ในการฟังเพลง ความรู้ในเรื่องดนตรีเรื่องอารมณ์เรื่อง groove เรื่องอะไรเนี่ยรวบรวมไว้หมดแล้ว
อ่า
แต่เราอยู่สายไหนเราอยู่นิเทศสายวิทยุโทรทัศน์
อืม
ผมก็อยากทำสิ่งเหล่านี้ออกโทรทัศน์ ผมเป็นน้องพี่ดำรงไงแล้วพี่ดำรงเขามีเวลาอยู่ที่ช่อง5ถ้าผมเดินมาจากวิทยามาถึงช่อง5เคาะประตูพอขอรายการหน่อย
อ๋อ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
นี่เรามีดำรงพุฒตาลอยู่เว้ย
อ่า
ดำรงเขามีเวลาเยอะก็บอกแกไปดิ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ความสามารถอย่างเดียว มันมีทั้งโชคชะตา มีทั้งญาติพี่น้อง
ผมก็เล่าในส่วนที่จากมุมผู้ชมเนี่ย คือผมก็เป็นติ่งของเที่ยงวันอาทิตย์เนี่ยแล้วที่ผมมีหลักฐานพิสูจน์ว่า ผมจำชื่อวงที่พี่มาเปิดได้คือบาเคเจมฮาเวดได้
ครับ
ซึ่งผมไม่เชื่อว่าคนไทยคนไหนแม่นจะรู้จักทุกวันเนี้ย พี่ว่าจะมีอ่ะ
ผมรู้จักวงนี้มาจากไหน
อ่ะฮะ
รู้จักมาจากวิทูลวัฒนยู คนน่ะชอบบอกว่ามาโนช พุฒตาลเป็น encyclopedia ทางด้านดนตรี มันไม่จริง
อ๋อ
มีคนที่รู้จริงกับเราเยอะแยะมาก แต่เขาไม่ได้เป็นนักนิเทศศาสตร์
อ่า
เขาไม่ได้ออกทีวี เขาไม่ได้ออกวิทยุ เรามันเป็นคนที่ ใช้สื่อเป็น
อ๋อ
ใช้เครื่องมือเป็น
อ่าฮะ
ก็เลยกลายเป็น ยอมรับเว้ยเป็นก็ได้
ผมอะ นิยามตัวเองว่าที่ไปในทางสายป่าแบบสุดเนี่ยขับเคลื่อนด้วย ความหงี่อันมุ่งมั่น ภาษาอังกฤษสั้นๆคือ passion
Passion
แล้วพี่มีอะไรที่ขับเคลื่อนพี่
ผมรักดนตรี แล้วผมก็อยากเป็นนักดนตรี แต่ว่าไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้เลย
ครับ
ผมก็ เปลี่ยนวิธี จากเล่นดนตรีจริงๆเนี่ยมากลายเป็นนำเสนอดนตรีทางรายการโทรทัศน์ เช่นรายการเที่ยงวันอาทิตย์รายการบันเทิงคดีทำนิตยสาร
ครับ
จุดสำคัญคืออย่างสมมติถ้าปุ๋ยชอบเล่นบอล ปุ๋ยอยากเป็นนักบอลทีมชาติไหมครับ
ถ้าเราเก่งระดับหนึ่งเราก็ต้องอยาก
ผมเล่นดนตรีผมอยากมีผลงานอัลบั้มเป็นของตัวเองบ้าง
อืม
อยากจะแบบแต่งเพลงมีผลงานทำเป็นเทปคาสเซ็ตเป็นซีดีเป็นแผ่นเสียงเอาขาย
อืม
แต่ฝีมือระดับเราความสามารถระดับเรา เดินไป RS เขาก็ไม่รับหรอก เดินไปแกรมมี่เขาก็ไม่รับหรอกไม่ได้แล้วทุกอย่างหนึ่งรูปลักษณ์ก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
เสียงก็ไม่ดีขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่หยุด
อืม
ผมก็งี่อย่างมุ่งมั่นต่อไป หนึ่งผมเริ่มทำรายการทีวี
อ่า
ผมเริ่มทำนิตยสารจนคนเริ่มรู้จักผมในฐานะไอ้มาโนชเนี่ย มันเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านดนตรี
ดนตรี
นะครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งอุตสาหกรรมเพลงไทยเกิดขึ้นมีค่ายเทปมากมาย ผมตั้งค่ายเทปเองเลย
อ่า
ตั้งค่าย milestone ขึ้นมา
อืม
เริ่มต้นในการทำผลงานของ The Olan Project ก่อน
อืม
พอเสร็จ The Olan ปั๊บ นั่นแหละ เป็นเจ้าของค่ายเอง ผมออกผลงานเพลงของผมเอง
ตัวเอง
นี่คือความงี่อย่างมุ่งมั่นมาตลอดตั้งแต่50 ปีอะ
<laughs> ทำให้เป็น
เริ่มตั้งแต่เด็กยากยากยากแต่ในที่สุด ผมก็ไปถึงจุดที่ทำผลงานอัลบั้มชุดไตรภาค
อืม
มีเพลงไกล
อ่าฮะ
อยู่ในอัลบั้มชุดนั้นแล้วค่อยมาออกอัลบั้มในทัศนะของข้าพเจ้า
ครับ อ่า
จนมาถึงปัจจุบันนี้นี่มีอย่างมุ่งมั่นไหมมันเหมือนนิยายจีนอีกแหละที่บอกว่า
อ่า
20 ปี ก็ไม่สายเกินไปที่จะตอบแทนบุญคุณหรือล้างแค้น
ไม่สาย ครับผม
ครับนี่เหมือนกัน50
อืม
ปีก็ไม่สายเกินไปที่จะ ออกผลงานอัลบั้มของตัวเองให้ได้ จะเห็นว่ากว่าผมจะออกอัลบั้มได้เนี่ยผมเตรียมความพร้อมทุกด้านหมดเลย ผมเตรียมความพร้อมทั้งด้านสื่อเราเป็นเจ้าของนิตยสารเอง เป็นเจ้าของทีวีเองเราเตรียมพร้อมด้านค่ายเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วค่อยออกผลงานผมว่านี่มันเป็นวิธีการทำงานอันหนึ่งที่ทำได้นะ
ฮะ อ่าฮะ
ก็คือเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อน
ครับ
แล้วเราถึงจุดหนึ่งเราก็โยนตัวเองเข้าไปในตรงนั้น
พอพี่ผ่านช่วงเวลานานมากเนี่ยมาถึงปัจจุบันที่สื่อมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยพี่โดน disrupt ตรงไหนบ้างวะ ที่แบบทำให้ไปต่อไม่ได้ ต้องเลิกไปต้องทิ้งให้หมดอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เป็นคนมีนิสัยแบบว่าไม่ยึดติดใช้คำนี้ก็ได้ไม่ยึดติด ตอนนิตยสารบันเทิงคดีเจ๊งปิดตัว
ฮะ
ทำมาได้10 ปีเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าอับอายหรืออะไรใดๆเลย
อ่าฮะ
ปิดก็ปิดเลิกก็เลิก
อืม
ตอนที่รายการเที่ยงวันอาทิตย์เลิกเพราะว่าสมัยก่อนสถานีโทรทัศน์ก็จะมีหลักการว่าปีหน้าค่อยดูใหม่ว่าใครจะได้รายการ
อ่าฮะ
พอปีหน้าปั๊บบริษัทใหญ่ๆเขาแย่งเวลาไปได้เราไม่ได้
แย่ง
ผมก็
ไม่ยึดติด
ไม่ยึดติดแต่ผมก็ไม่ได้หยุดทำเนี่ยก็ทำอย่างอื่นมาเรื่อยเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ที่กลายเป็นโซเชียลมีเดียผมก็ทำของผม
อ่า ตอนนี้พี่ทำอะไรบ้างฮะโซเชียลมีเดียเนี่ย
ถ้าในโซเชียลมีเดียก็มี Facebook
อืม
มี YouTube มี TikTok
อืม
ก็พอไปได้ Facebook มีคนตามตั้ง 498,000 TikTok ตอนนี้มี
ครับ
50,000 กว่า
ครับ
YouTube 90,000
พี่ทำงานยังไม่เลิกทำงานตอนที่อายุ68แล้วใช่ไหมฮะ พี่ <coughs> ที่เราคุยกันพี่บอกพี่ใช้สมองตลอดเวลาเลย
ครับ
ทำไมถึงต้องถึงขนาดนั้นไม่คิดจะ นอนเลี้ยงหลานอะไร
มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติผมไม่ได้พยายามนะแต่มันเป็นเองโดยธรรมชาติเลย
ฮะ
อย่างทุกวันเนี่ยผมยังแกะเพลงแบบเหมือนเด็กๆอยู่เลยอะตอนนี้แกะเพลงของ
อืม
The Who ชื่อ Won't Get Fooled Again
เลอ
เวลาแกะเพลงเนี่ยที่มันน่าปวดหัวคือเสียงกีตาร์เนี่ยมันจะไปวนอยู่ในหัว
มันกวน
แล้ว เราพยายามจะลืมมันก็ไม่ลืมจะหลับจะนอน
มันติดอยู่ในหัวเข้าใจ
มันติดอยู่ในหัวตลอด มันจะคิดอยู่ตลอดเวลาเลย
มันดีไหมที่ต้องคิดตลอดเวลา
มันดีมากเลย
มันดีมากนะ
มันทำให้พอมาถึงเวลาทำงานแล้วเราไม่ติดขัด
ครับ
แล้วเราก็ทำให้ผลงานที่น้องเขาอยากให้เราทำเนี่ยมัน หวังว่านะมันจะมีคุณค่าแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวเราไม่คิดเราไม่ซ้อม
ครับ
มันก็เหมือนกับแบบเราไม่ให้เกียรติวิชาชีพเราไม่ให้เกียรติทีมงานยุทธนาบุญอ้อมอ่ะป๋าเต้นน่ะ
ปาเต้รุ่น22
เขายังเคยไป mention เลยบอกว่าดูพี่ซันที่เขา ปูนนี้แล้วเขาทำรายการวิทยุเขายังเขียนสคริปต์ทุกครั้งเลย
อืม
ผมไม่ใช่ดีเจที่แบบไปถึงหน้าไมค์เปิดไมค์แล้วไปเลยนะ
อ๋อ
ผมเขียนสคริปต์ก่อน
เน้น
ครับ
เน้นตลอด
ครับเพราะอาจารย์จุมพลรอดคำดีสั่งมา
ครับผม <laughs> ต้องทำอย่างนี้
ไอ้ซันมึงห้ามมั่วต้องเขียนสคริปต์ครับ
เออ อ๋อต้องเรียนพี่ซันตามตรงว่าผมเนี่ยกลัวเลข6
ครับ
ปีเนี่ยปลายปีผมจะ แซยิดเท่าคณะเลยเพราะผมรุ่น 20นี่
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า เวลาที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยอ่ะผมเลยอยากฝากถึงแบบเด็กรุ่นหลังนะเด็กนิเทศอะไรแค่ว่า คิดอะไรคุณรีบทำ <laughs> อย่าเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวทำให้สุดให้เหมือนกับมันจะไม่มีวันพรุ่งอ่ะแล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตคุณจะคุ้มไม่งั้นนะ ครั้งนี้คนเขามองว่าผมเนี่ยใช้ชีวิตโคตรคุ้มเลย ตัวผมเองรู้สึกว่า โหยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ ที่ไปเสียเวลา ไม่ที่ไม่ควรเสีย
ครับ
พี่รู้สึกอย่างนี้ไหมฮะ
ผมได้ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองมาตลอดหลังจากผมเข้าเลข6ผมเปลี่ยนวิถีแล้ว
เหรอ
ผมไม่สิ้นเปลืองตัวเองไปกับเวลาที่ ไม่เรียกว่าไร้สาระแต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่มีสาระมากกว่าอย่างผมลากงอกอย่างปุ๋ยเงี้ยยันสว่างเงี้ยมันชักจะเริ่มวนเรื่องเดิมแล้วใช่ไหมต่างสาดน้ำหอมใส่กันชมกันไปชมกันมามันไม่สร้างสรรค์สู้4
อ่า
ทุ่มรีบไปนอนแยกย้ายไปนอนเว้ยแล้วรุ่งเช้าปุ๋ยพาพี่ซันเราไปดูนกกันแถวนี้มีนกอะไรน่าสนใจเริ่มได้เรียนรู้เริ่มได้ทำงานเหมือนกันที่บอกน้องๆคือว่ามีอะไรต้องทำเลย
เรามาเจอกันเพราะว่าเราชอบป่าเหมือนกันชอบดนตรีเหมือนกันเราจะต้องเล่นดนตรีด้วยกันสักเพลงหนึ่ง
ครับ สักหนึ่งเพลงได้ครับ
ครับเป็นเพลงที่พี่แต่งเกี่ยวกับ
ครับ
ป่าด้วย
เกี่ยวกับป่าครับ
พี่แต่งให้ใคร
เดิมทีเพลงนี้แต่งให้สืบนะครับเสถียรเป็นเรื่องของการทำหน้าที่พิทักษ์ป่า
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็เอามาใช้ทั่วไป
ฮะ
ซึ่งก็น่าจะเหมาะกับปริญญา ผดุงถิ่น เพราะว่ามันมีบางประโยคที่พูดว่า สบตากับเจ้าป่าคุณต้องสบตากับเสือเนี่ยใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมกับปุ๋ยจะย้าย location จากตรงนี้ขึ้นไปอีกที่หนึ่งแล้วเราจะเอากีตาร์เอาเบสมาใช่ไหมครับ
มาครับแอมมาด้วย
เล่นกันสักเพลงหนึ่งครับ เห็นดาวมองเดือนดื่มดำดึกดื่น กลางดงดอยป่า แสงไฟกองฟืนเปลปืนกับข้าวปลา สายตามองตาตื่นตัวแตกต่างเมื่อยามเขานอนป่า สายตาปุ๋ยสบตากับแววตาของเจ้าป่า เปลือกตาปิดลงแล้ว พักกายพักใจแล้ว วิญญาณสงบแล้วตัวปุ๋ยอยู่กลางป่า ออกเดินทั้งวันพบดวงตะวัน ทุกวันคอยอยู่ ก้าวเดินคอยดูเฝ้าดูวิธีป่า สายตามองตาตื่นตัวแตกต่างเมื่อยามเขาเดินป่า สายตาเขาสบตากับแววตาของเจ้าป่า เปลือกตาปิดลงแล้ว พักกายพักใจแล้ว วิญญาณสงบแล้วตัวเขาอยู่กลางป่า นอนอยู่กลางป่า ตัวเขานอนอยู่กลางป่า เวลานิรันดร์ตรงนั้น ตัวฉันตัวเขาเต็มใจ พวกเราสุขใจ เอกลักษณ์กว่ามันจะมาได้มันต้องประกอบไปด้วยนิเวศทั้งระบบอะกว่าที่ผมจะมาเป็นอย่างนี้กว่าที่ปุ๋ยจะเป็นอย่างนี้อย่าลืมครับรักษาตัวตนเอกลักษณ์ของตัวเองกันเอาไว้ครับ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อมาเที่ยวป่าแล้วจะรู้ว่ามันดีอย่างไรครับ
เต็มที่กับแซยิด
60ปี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 ที่ได้สื่อสารกันมา ได้พูดได้จากับสังคมไทย เราสร้างพลังที่สดใสความรักและเข้าใจเพื่อให้คนไทย ยิ้มให้กัน